ที่เฮียเล่นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเฮียเดินตัวละพันนะ อ่าไพ่ชนะแปดแต้มแทงแดงตัวพันหนึ่ง นี่เรามีแปดหมื่นสอง แปดหมื่นสอง สำหรับคนที่บอกว่าที่เฮียเล่นได้เพราะเฮียมีทุนเยอะเนี่ย พวกมึงก็เอาไปย่อส่วนกันก็ได้มึงก็ไม่ต้องมาพูดว่ากูมีทุนเยอะ มึงก็ไปย่อส่วนกันดูมึงมีทุนน้อยมึงก็ย่อไปดิ แล้วก็ลองเล่นกันดูมีทุนน้อยก็เก็บน้อย มันไม่เกี่ยวกับมีทุนเท่าไหร่คนมีทุนน้อยมันก็ย่อย่อส่วนได้ อ่ะไป ตอนแรกก่อนเฮงเฮง เออไม่มีแต้ม โอเคบล็อกแปดผ่านแล้วหนึ่งตัว บล็อกแปดแทงแดงซ้ำหนึ่งพัน ไป เฮงเฮง เฮงเฮง น้ำเงินเบาๆน้ำเงินเบาๆ เบาที่สุดเออสามแต้มเราสแตนไว้ก่อน โอเคบล็อกไปเลย ชนะบล็อกเก้ากลับไปแทงน้ำเงินหนึ่งพัน ชนะบล็อกเก้ากลับไปแทงน้ำเงินหนึ่งพัน อ่ะ ไปเฮงเฮง เนี่ยวัน เราเล่นกันแบบเก็บวันหนึ่งน้อยๆแล้วก็สรุปยอดกันต่อเดือนนะ เล่นใจเย็นๆเล่นแบบมีวินัยในการเล่น เฮียรับรองว่าผ่านแน่นอนสามารถหาเงินได้ วันหนึ่งสามสี่พันสามสี่พันเนี่ย โอเคแดงชนะบล็อกเก้าอ่ะแทงไปที่น้ำเงินสามพัน ไป สำคัญที่สุดคือต้องมีวินัยนะในการเก็บ ไม่ต้องหวังเยอะ แทงตัวละพันเก็บวันละสามสี่พันแล้วก็มาสรุปยอดกันว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำเงินได้เท่าไหร่ เฮียรับรองได้เลยว่าถ้ามีวินัยในการเล่นเนี่ย บวกทุกวัน หาเงินกลับมาได้ทุกวัน โอเค น้ำเงินป๊อกแปด โอ้โห ยังตามมาชนกูได้อีก อ่า แทงไปที่ที่น้ำที่น้ำเงินสามพัน ไป สำคัญที่สุดของการเล่นเก็บแบบนี้ก็คือเราต้องมีวินัยนะ ไม่โลภ ตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งอยากได้เท่าไหร่ อย่าไปหวังกับมันเยอะ แล้วเดี๋ยวสรุปกันต่อเดือนว่าเราหนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะได้สักเท่าไหร่ ห้าแต้ม เบาๆ เออ จิ้มมาเลย อย่าขาพ่อ โอ้โห ขาให้กูอีก ห้าแต้ม แทงที่น้ำเงิน เจ็ดพัน ไป น้ำเงินเจ็ดพัน เฮ้ย ตัวนี้ต้องผ่านแล้วนะเว้ย อย่าให้ถึงตัวสุดท้ายเฮียใจไม่ดีเลย เฮงเฮง บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน เฮงเฮง โอ้โห ต่ำเหลือเกิน ต่ำเหมือนกันดิ ชนะสามแต้ม ชนะสามแต้มแทงที่น้ำเงินหมื่นห้า อย่าไปแกว่ง เรามั่นใจในสูตรเรา นิ่งๆไว้ ชนะแน่นอนตัวนี้ เฮงเฮง เฮ้ย บอกก่อน เออ ไม่มีปัญหา โอเค อ่า นี่วันนี้เราได้เท่าไหร่เนี่ย จาก แปดหมื่นสองพัน เป็น แปดหมื่นแปดพัน โอ้โห กูบวก หกพัน เลยวันนี้